มาโตป่วนพี่น้อง สิกลับลาวเลยเด้อจ้า แล้วเพิ่นก็ย่างหวนก่อนเนาะ ระหว่างรอรถลุงเพชรมาส่งกับป้ามนเด้อจ้า พ่อเพิ่นมาหับเอาเด้อพี่น้อง ตาหน้ามาหับ ให้เพิ่นย่างเล่นนี่ท่าด่านนี่ก่อน ตามรถมา บ่มีรถเพิ่นเลยย่างเล่นได้ คันปล่อยให้ย่างเล่นแนวนี้ละมักหลาย เมฆเอ้ย เฮ้ย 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 แล่น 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 แล่นเด็ก หันมาใส่ทางหน้าบ่ได้แล้วได้ หมุนหนีโลด ไป หันมาทางพี้บัดนี้ จักเฮ็ดอิหยังบัดนี้ จั่งนั้นก็ล้ม แล้วก็เฮ็ดหยัง เอาคานเอาบาดนี้ ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุก ลุกเร็ว มา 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 บ่มา วนนำลูกศรนั่นอยู่ เอา คานเอาบัดนี้ ลุกขึ้น ลุกขึ้น มันสิมาคานแนวใดบัดนี้ ลุกขึ้น